มาแล้วมาแล้วสวัสดีกันทุกคนนะครับทุกคนทุกท่านที่ชมชาละวัน ชาแนล มาอีกแล้วครับวันนี้มาแล้วมาแล้ว วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ สำหรับคนที่ ติดตามผมประจำก็จะพอรู้แล้วว่า ผมมีพระหลวงพ่อพัฒน์มาโชว์ทุกคลิปทุกคลิปโชว์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งไม่เคยติดตามผมก็ ลองย้อนๆไปดูคลิปนะครับว่าชอบพระรุ่นไหนหรือว่ารุ่นไหนที่พอ อยากเก็บสะสมหรือว่าพออยากจะเอาแบ่งปันไปให้ ทุกท่านได้เก็บได้ เอาไปบูชาก็ติดต่อมานะครับทาง YouTube ผมก็ได้ทาง LINE ก็มี Facebook ก็มี นะครับวันนี้ก็อีกเช่นเคยสำหรับหลวงพ่อพัฒน์นั้นผมก็ลงไปคลิปไปเยอะมากนะครับลองไปย้อนๆคลิปดูนะครับทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปผมไม่ว่าจะเป็นเก่า เก่าๆอาจจะรู้แล้วก็สำหรับท่านที่มาชมคลิปผมใหม่ๆก็ยัง อาจจะยังไม่รู้ว่าผมมีคลิปอะไรบ้างก็ลองเข้าไปดูที่โปรไฟล์ผมก็ได้ครับแล้วก็กดย้อนๆไปดูนะครับชอบ อะไรหรือว่ารุ่นไหนที่มัน อยากได้ไปบูชาอยากแบ่งปันอะไรนี้ก็ติดต่อมาทาง YouTube หรือว่า Facebook ได้นะครับ สำหรับหลวงพ่อพัฒน์ของผมนั้นตอนนี้ก็ เหลืออยู่ประมาณ 5-6 องค์ซึ่งผมคลิปนี้ผมจะลงทีเดียวหมดเลยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ผมยังไม่ได้รับ หลวงพ่อพัฒน์เข้ามาใหม่นะครับมีแต่ของที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ที่มาให้ทุกท่านได้ดูกันคือพระที่ผมสะสมไว้ณปัจจุบันนี้นะครับ แต่พระรุ่นใหม่ของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยผมยังไม่ได้ ไปเช่าหรือว่าไปบูชาปิดมา ก็อาจจะรอสักพักหนึ่งก่อนแล้วผมก็จะไปหามาให้เพื่อนๆได้ชมอีก นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวดู พระที่ผมยังมีอยู่6 องค์ทีเดียวหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นก็คลิปถัดไปน่าจะเป็น หลวงปู่บุญมานะครับหลวงปู่บุญมาสายเหนียวแห่งปราจีนบุรีนะครับผมเดี๋ยวผมตอนนี้เริ่มเข้ามาหลายเหรียญแล้วแต่เดี๋ยวผมลงทีละให้ดูแล้วกันครับคลิปถัดไปจากหลวงพ่อพัฒน์นี่แหละ น่าจะมาสักประมาณ 3-4 เหรียญเดี๋ยวผมจะลงไปสัก 3-4 คลิป สำหรับคลิปนี้ก็มาดู เนี่ยครับหลวงพ่อพัฒน์ก่อนนะครับวันนี้มีมาให้ดู4 รุ่นนะแต่5 เหรียญนะ เนี่ยรุ่นแรกก็ดูนี่เลยครับเป็นเนื้อล่างๆครับตัวนี้ที่สุดท้ายแล้วมันอยู่ข้างล่างเพราะผมปิดมาแต่แรกๆเลยพวกนี้ นี่ก็เป็นพยัคฆ์เจ้าพญานะครับนี่ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม รุ่นพยัคฆ์เจ้าพญาเป็นเนื้อ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงยาส้ม ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นี่ คลิปนี้ก็คงจะหลวงพ่อพัดก็คงจะหมดแค่นี้ก่อนเพราะว่า ผมยังไม่ได้ไปเช่าบูชามาเพิ่มนะครับก็ดูแค่จบแค่นี้ก่อนเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นหลวงปู่มานะครับนี่เป็นเสือเดี่ยวครับด้านหลัง นี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดงลงยาเหลือง ลงยาเหลืองอ่ะเนี่ยสีเหลืองนะครับ เนี่ยครับหลวงพ่อพัด พยัคฆ์เจ้าพระยาครับนี่สีเหลือง มีโค้ดหัวเสืออยู่ด้านนี้ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวผมดูก่อน ใช่ครับมีเสือคาบดาบตรงนี้อัน เนี่ยครับมุมเนี้ย มุมซ้ายมีเสือคาบดาบ อันนี้เลขโค้ดไม่แน่ใจอยู่ตรงไหนผมจำไม่ได้แล้ว เลขโค้ดอยู่ไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวนะอ๋อเลขโค้ดอยู่ น่าจะอยู่ด้านหน้ามั้ง เลขโค้ดอยู่ไหนเนี่ย จำไม่ได้แล้วครับเลขโค้ดก็อยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวหาเลขโค้ดก่อน เลขโค้ดเลขโค้ดเลขโค้ดอยู่ตรงไหนเนาะ เลขโค้ด ไม่เห็นมีเลขโค้ดเลยรุ่นนี้ผมก็ลืมดูว่าตอนเช้ามาก็ไม่ได้ดูว่า เขาตีโค้ดไว้ตรงไหน น่าจะเป็นด้านหน้านี่แหละครับ อ่ะไม่มีไม่เป็นไรให้เพื่อนๆได้ชมแค่นี้แล้วกันครับว่าเหรียญพยัคฆ์เจ้าพระยานี่เป็น ลงยาเหลืองครับลงยาไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับรุ่นเหรียญนี้ ลงยาไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ ลงยาแบบง่ายๆครับ เหรียญต่อไปนี่ครับเป็นนี่เลย รุ่น เทพประธานพรครับเนี่ย รุ่นเทพประธานพรเป็นเหรียญนั่งพานนะครับ นี่ครับเหรียญนั่งพานลงยาเป็นทองแดงเหมือนกันครับ ที่เหลือนี่จะเป็นทองแดงเกือบทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เหรียญนั่งพาน รุ่นเทพประธานนะครับนี่ ลงยาเขียวครับ รุ่นเทพประธาน เลขโค้ด505ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับ นี่ครับ เป็นหนุมานรุ่นเทพประธานครับ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากโมนั่งพานครับ505สนใจทักทายมาได้นะครับนี่เป็นเหรียญทองแดงนะครับทองแดง ทองแดงลงยาเขียวโอ้สะอึก เหรียญที่3นะครับเหรียญที่3นี่เป็นเหรียญนี้เลยครับนี่เหรียญใบขี้เหล็ก รุ่นปลอดภัยอายุยืน เป็นทองแดงเหมือนกันครับอันนี้ทองแดงเหมือนกัน เหรียญใบขี้เหล็กรุ่นปลอดภัยอายุยืนครับ นี่ ดูเลยครับ นี่ เหรียญไม้ขี้เหล็กหลวงพ่อพัด นี่ครับ ปลอดภัยข้างบนข้างล่างพิมพ์คำว่าอายุยืนไม่ตัดปีกนะครับเป็นเหรียญไม่ตัดปีก นี่ครับ ข้างหลัง มีโค้ดอยู่ข้างบนละ2530อาจจะไปโดนพศเกิดใครก็ได้ครับเนี่ยสนใจติดต่อทักทายมาได้นะครับนี่
แม่ใช่ไหมลูก
2530
แม่นะ
โค้ด2530ครับปลอดภัยอายุยืนครับนี่เนื้อทองแดงไม่ตัดปีก นะครับนี่
ถ้าโควิดอีก2ตัวไม่รอดก็ไม่รอด
โอเคครับ3เหรียญไปแล้ว
เขารู้
เหรียญที่4นี่เป็นเหรียญเม็ดกระดุมนะครับเม็ดกระดุม
จะติด
เม็ดกระดุมรุ่
อาจจะไม่ติดเพราะว่าแม่
นมงคลทรัพย์นะครับเนี่ย นี่รุ่นมงคลทรัพย์
ที่ฟาร์มมีอาการ
มงคลทรัพย์ครับผม นี่เหรียญจะเป็นแบบนี้เม็ดกระดุมเล็กๆเลยครับ นี่ครับเม็ดกระดุมเล็ก
แต่พี่โบบอกแม่ก็มีอาการแม่แต่พี่โบ
ๆนี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับทองแดง ทองแดงลงยา เขียวด้วยครับ เม็ดกระดุมครับมีอยู่2เหรียญครับ
แม่ติดลบก็ไม่รอดอาการเป็นเนี้ยต้องเป็นอย่างนี้ก่อน
นี่ทองแดง นี่ครับ2เหรียญครับผมนี่ ใครอยากได้สนใจทักทายมาได้นะครับ เป็นทองแดงเหมือนกันมีเลขโค้ดเหมือนกันนะครับเลขโค้ดแต่มอง ไม่ค่อยเห็นนะครับเลขโค้ดอะ เดี๋ยวนะผมดูให้ มีเลขโค้ดทั้ง2เหรียญนั่นแหละครับ เลขโค้ดนี่ มีเลขโค้ดทั้ง2เหรียญครับเนี่ย อันนี้1111เหลือ
ก็ไม่เป็นไรนะ
1144ครับ1144
เพราะว่าแม่กำลังชี้ไป
นี่ครับมี2เหรียญนะครับเม็ดกระดุม เม็ดกระดุมรุ่นมงคลทรัพย์ครับผม มี2เหรียญใครสนใจทักทายมาได้นะครับ เม็ดกระดุมเนี่ย2เหรียญ
ก็รู้เลยเพราะว่าอย่างที่แบบรู้ตัว
นี่
จับแล้ว ลงมา
รุ่นมงคลทรัพย์โอเค
นี้ก็ ไม่เอาตัว
แล้วเหรียญสุดท้ายนะครับอันนี้เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญ พระผงนะครับมีพระผงพวกผมมีเขารุ่นเหรียญหนึ่ง นะครับพระผง พระผงเสมารุ่นเสือคาบดาบ เสือคาบดาบหลวงพ่อพัด
ผลออก
เป็นพระผงนะครับเดี๋ยว พระผง
แต่ถ้าผลออกมาเป็นบวก
เนี่ยครับเป็นแบบนี้เลย
ก็ไม่มีใครว่า
นะครับ เนี่ยพระผงเป็นแบบนี้ครับ เป็นเสือคาบดาบ เนี่ยข้างล่างเป็นเสือคาบดาบ เหมือนเหรียญเสือคาบดาบของ หลวงพ่อพัดที่เป็น เนื้อโลหะนั่นแหละครับแต่นี่เป็นผง
ก็ดูแลตัวเอง
เนี่ยครับด้านหลังก็
เคย
ที่ระลึกสร้างศาลา100 ปี
เดินไม่ไหวแต่ตอนนี้ก็สังเกต
2563นะครับเป็นพระผงเสือคาบดาบ
หนึ่งก็คือ
เนี่ยเสือคาบดาบอยู่ข้างล่างครับ
มีน้ำมูก
รู้สึกว่าจะ รุ่นนี้
คันน่าจะคันปาก
จะแจกมาแล้วใครแจกผมมาไม่แน่ใจครับผมก็เลยเก็บไว้นี่ หลวงพ่อพัด นะครับสำหรับหลวงพ่อพัดคลิปนี้ก็คงจะ หมดไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนในช่วงนี้เพราะว่าผมไม่ได้ปิดหลวงพ่อมาเพิ่มเดี๋ยวรอ เสือสี่ออกมาก็จะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับสำหรับหลวงพ่อพัด จะมีเสือสี่ เสือขับดาบสี่จะออกมาในไม่ช้านี้เนี่ย เสือขับดาบอันนี้เสือสาม อันนี้ผมเสือสามเนี่ย เสือขับดาบสามเนี่ยครับ masterpiece รายการที่15เนี่ยเสือคู่ นะครับอันนี้เป็นของเสือสามของหลวงพ่อพัดนะครับเสือสี่จะออกแล้วเดี๋ยวผมจะหามาให้เพื่อนๆได้ชมนี่ อันนี้เป็นบูชาครูรายการเดียวกันครับเนี่ยสองเหรียญเนี่ย ข้างหลังเป็นด้านบูชาครู สองเหรียญอันนั้นเหรียญเสือคู่ แต่เสือสี่นี่จะมีสองพิมพ์นะด้านหน้าถ้าจำไม่ผิด มีสองพิมพ์ นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหลวงพ่อพัดบุญญกาโมสำหรับท่านที่มาใหม่ๆ ก็ลองย้อนๆไปดูคลิปนะครับสนใจเหรียญไหนก็ทักทายมา ผมแบ่งปันได้ทุกเหรียญครับ ยกเว้นเสือคาบดาบ สามเสือสามหลวงพ่อพัด นะครับก็ฝาก ทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้ มีพระใหม่ๆให้เพื่อนได้ชมเยอะๆเรื่อยๆครับก็ใช้เวลาเหมือนกันครับใช้เงินเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าปิดมาก็ต้องใช้เยอะเดี๋ยวรู้คลิปหน้าเนี่ยครับจะเป็นหลวงพ่อ หลวงปูนมาสัก ยาวเลยครับ 3-4 คลิปนะน่าจะประมาณ 3-4 คลิปนะครับ รุ่นนี้เลยครับ รวยยั่งยืนนะครับเดี๋ยวจะได้ชมกันในคลิปถัดไป ตอนนี้ผมปิดมาหลายเหรียญอยู่เหมือนกันครับเดี๋ยวไม่ได้ชมตอนนี้ของกำลังเดินทางมาถึงบ้างกำลังมาก็มีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจพระ ของชาละวันชาแนลนะครับก็ติดต่อมาทางไลน์นะครับลองย้อนๆดูคลิปก็ได้ครับบางทีคลิปนี้ผมอัดเดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไลน์กับเบอร์เฟซไว้ด้านหลังด้านล่างท้ายคลิปนะครับสนใจก็ติดต่อมาหรือว่าจะสนใจรุ่นอื่นที่ย้อนๆไปดูคลิปข้างหลัง ล่างๆก็ได้ครับว่ามันมีหลวงพ่อพัดรุ่นไหนบ้างนะครับแล้วก็ติดต่อมามีหลายเนื้อหลายส่วนมากผมเน้นหลักๆของผมนะครับพระที่ผมเช่ามาก็จะมี เกิน 90% อัลปาก้าหมดเลยครับ เนื้อล่างๆจะไม่ค่อยมี มีก็มีน้อยครับแต่หลักๆเลยคืออัลปาก้าหมดเลย นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆขอขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามชาละวัน ชาแนลเพราะว่ายอดติดตามผมก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับยอดผู้ชมก็ขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านทุกชม ที่เข้ามาชม ไลฟ์คลิปของผม มีบางท่านมากด ไม่ถูกใจไม่พอใจผมก็ไม่เป็นไรตามเขาเขาไม่ชอบใจก็ไม่ว่ากันนะครับก็ปล่อยเข้าไป นะครับสำหรับท่านที่ชอบก็เข้ามาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกัน ก็เป็นหลวงปู่บุญมานะครับสายเหนียวแห่งปราจีนบุรีนะครับ รอนะครับรอชมนะครับคลิปหน้ารับประกันสวยงามมากครับหลวงปู่บุญมา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วครับสวัสดีครับ